สวัสดีครับวันนี้อาจารย์เนอร์เมนูง่ายนะครับแกงส้มปลานิลกับหัวเปล่าถึงจะได้ผักบุ้งกัน เริ่มทำกันเลยเริ่มทำกันเลยใส่น้ำเปล่าครับ น้ำเปล่าไม่ต้องมากนะครับจะมาปลามากก็ใส่มากอันนี้ใจปลาอันนี้สองตัวเดี๋ยวก็ใส่เครื่องแกงส้มครับ อืมเครื่องแกงส้มก็ประมาณตุ้งหนึ่งกับสิบบาทต่อไปก็ใส่เคยนะครับเคยเคยประมาณช้อนหนึ่งครับช้อนหนึ่ง อันนี้เป็นเคยเบอร์ซุนนะครับมันจะเคยน้ำน้ำพริกนะครับเคยน้ำพริกมันจะเป็นอีกอย่างนึงอันนี้เป็นเคยเบอร์ซุนเคยสำหรับแกงเลยนี่สุดเบอร์กับเพื่อนมาบอกเคยนี่เองอ่าเหลือแค่ละลายเครื่องนะครับ เครื่องกับเคยให้มันเข้ากับน้ำ ช่วงนี้มีอะไรต้องกินแน่นะครับนะช่วงนี้ช่วงโควิด หลายๆเรื่องได้แล้วก็มาปรุงรสกันก่อนครับ รสดีนะครับ ประมาณปลายช้อนกาแฟนึง น้ำตาลทรายครับ สามช้อนกาแฟครับเกลือนะครับ เกลือประมาณ ครึ่งช้อนครับครึ่งช้อนกาแฟ พอเราไม่ต้องเน้นมากกว่าเคยมันก็เข้มอยู่แล้วปรุงรสถูกอย่างได้แล้วก็ใส่น้ำส้มนาวครับ ความเปรี้ยวนี่แล้วแต่เราชอบเลยนะครับนะไก่ชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มากไก่ชอบเปรี้ยวพอกลมๆกันใส่ไอ้กลางๆไว้ ใส่ร่มแล้วก็ปรุงแล้วก็ใส่อั่วเปล่าครับ หลังจากที่อั่วเปล่าสุกได้ทีแล้วก็ใส่ผักบุ้งครับ ลองใส่ลังนะครับผักบุ้งมันเปื่อยก่อนจะได้ปลอมอั่วเปล่าเพราะอั่วเปล่ามันแข็ง แน่นปักนะครับ ผักบุ้งร้อยกับใส่ มากมาก ผักบุ้งก็ไม่ถือกับเป็นผักบุ้งธรรมชาติ ต้องใส่ปลาหลังเปื้อนนะครับแกงไม่ว่าแกงอะไรละแกงปลาต้องใส่ปลาหลังเปื้อนพอเราใส่ปลาก่อนนี้วางปักอีทุกวางเราปรุงเปื่อยเม็ดกับเลเม็ดเล็ก ปลาหน่วยหลังเปื้อนทุดเลยตอนเราคิดนะครับมันผักบุ้งเปื่อยแล้วคิดเขียวตรงมันนวลกวนคนเลยแค่ว่ามันนวลกวน แต่ปักไม่เปื่อยไม่ร้อยครับใส่แกง พอผักบุ้งเปื่อยได้ทีทุกอย่างลงตัวแล้วกันตอนทุกตายกันใส่ ปลาครับ พอน้ำแกงปรุงให้ดีนะครับตอนเดียวด้วยปลานี่แมนมันจะออกกินข้าวครับ อืม เราไม่ต้องไปกวนให้มากนะครับแค่ก้มก้มก้มกวนกวนให้มันจมจมพอ พอเรากวนมากนี่เดียวเนื้อปลาเปื่อยมัดมันจะเป็นไม่เป็นบองนะครับมันจะไม่น่ากิน อืมก้มมันพอจมจมน้ำแกงพอ เสร็จเรียบร้อยนะครับ แกงส้มปลานิลหัวเปล่าแล้วก็ผักบุ้งครับ ปิดแก๊สเลยครับ อืมหอมครับผม นี่นะครับจากที่ท่าน เฮ้ย เลย หัวปลามันข้าวส้มดีนะครับผักบุ้งกับข้าวส้มดี เดี๋ยวไปกินกันแล้วครับ สวัสดีครับ กินข้าวกันแล้วครับ แกงส้มปลานิลกับหัวเปล่า เดี๋ยวใส่ผักบุ้งก้อนหน่อยนะ <coughs> ใส่ผักบุ้งกันเลย แกงส้มเน่าครับ ชิมเลยกันเลยกัน อืม หอม ถึงเครื่องครับ หัวปลาอร่อยกับแกงส้ม อืม มันข้าวต้มดีมากครับ อืม เอาเกลือ อืม มีกุ้งกันกับวันนี้กุ้ง อืม ได้เลยครับ กุ้งกับผัดมะม่วงครับเดี๋ยว ใส่น้ำปลาใส่น้ำตาลใส่น้ำมันน้อย ใส่รสดี อืม มาตดแต่ดาวลูก ตัวดี อืม ปลาหมุนปลากับ จุดเบอร์ จิ้มเงียบละจักตีก่อน อืม อืมอืม จิ้มน้ำปัดก่อน ไว้ตัดลูกจากมาเดียวลืมปอนนอร้อยกันกับลูกจากกวาดกวาด อืม ปลานิ่งก็ไม่ได้ถือนะครับปลาในบ่อ ดักอ้วนเนาะ อืม อืม กินกุ้งวะ ผมเป็นคนนึงนะครับที่ชอบกินกุ้งต่างเปลือกนะครับมันดีผมว่า ผมกินต่างเปลือกอายุกับไม่ว่าไปกินอะไร จะเป็นกุ้งนะ ถ้าเขาไม่ปอกมันดีกินต่างเปลือกเป็น อืม เปลือกมันกรอบๆดีผมว่ากุ้งร้อย อืม อืม กุ้งก็อร่อยกับปลาแบบมั่วๆเลย ช่วงนี้ต้องกินกล้องตีย่างก่อนครับ ออกไม่ห่านไปข้างนอก กินแต่กับข้าวที่อยู่ในตู้เย็นอยู่ อืม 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 มันนะครับกุ้งเรากินนะเปลือก อันนี้มันกุ้งธรรมชาตินะครับก็ดักเลยมา ไม่ใช่กุ้งเลี้ยง แบบนี้เลยผมบอกกุ้ง สดมากับกุ้ง อืม เหนือว่านกับกุ้ง อืม หัวปลานี่ด้วยจริงกับแกงส้มหัวปลานี่หัวปลานี่สุดยอด อืม เบอร์ครับ เหนื่อยกันนี่ก็ อืม ปลานิลเนื้อหวานมากเลยครับ เราปล่อยในบ่อกับเราปล่อยแต่เราปล่อยแบบธรรมชาตินะครับเราไม่กินอาหาร มันกินพวกปักบุงปักได้มันเนี่ยครับอยู่ อ่า อืม อืม หัวปลาไปกับอืม ยำมุนปลากับกุ้ง ตุ่มแต่วัวมัน เปลือกมันด้วยผมชอบนะครับ <laughs> กินทั้งเปลือกกรอบๆดิ อืม สุดยอด สุดเบอร์จริงครับ พอดีเลยแกงส้ม อืม บัวเปล่าก็อ่อนคิดว่า อืม กุ้งกับเนื้อหวาน สุดยอด อืม สุดเบอร์กับ อืม ผมได้ว่านครับผมเกลือเม็ดเปลือกกุ้ง เสร็จกับครับเมนูแกงส้มปลานิลหัวปลาผักบุ้งครับ สุดยอดมานี่เลยสุดเบอร์เลยบ่ หัวปลานี่ก้าวครับแกงส้มลวกตีนี่สุดยอดหัวปลาหัวปลา เมนูน่าจะเป็นเมนูได้รอติดตามชมกับต่างจอกล้อง ป.ปิง เอ็มซีครับแล้วก็ Facebook นะครับ ป.ปิง เอ็มซี แล้วก็ Facebook เป็นเพจตัว ป.ปิงกับ อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วกด subscribe แล้วกดกระดิ่งนะครับไอโจกล้อง ป.ปิง เอ็มซีครับสำหรับวันนี้ ลาไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ